ลองนึกภาพตามนะครับ คุณนั่งอยู่หน้าจอ กราฟกำลังวิ่งแรง สัญญาณยังไม่ครบ แต่ใจเต้นตุบๆ มือก็เริ่มคัน คุณคิดในใจว่า กด buy ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะพลาดโอกาส แล้วก็บอกกับตัวเองว่า เดี๋ยวค่อยตั้ง stop loss ก็ได้ สอง ชั่วโมงถัดมา กราฟสวนลงแดงยาว หัวใจคุณเต้นแรงกว่าเดิม มือสั่น กดเลื่อน stop loss หนีออกไปอีกนิด แล้วก็อีกนิด จนสุดท้าย พอร์ตเสียหนักกว่าที่ควรจะเป็น ทั้งๆที่ถ้าคุณยึดระบบเดิมตั้งแต่แรก คุณคงจะขาดทุนเล็กน้อย แล้วออกมาได้อย่างปลอดภัย แต่นี่แหละครับ เรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเกือบทุกคน ไม่ใช่เพราะระบบไม่ดี แต่เพราะเรา แพ้ใจตัวเอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Psychology of Trading ตอนแรกของเรา ก่อนอื่น ผมอยากบอกว่าดีใจมากที่คุณกดเข้ามาฟัง เพราะแค่คุณเลือกฟังเรื่องจิตวิทยาการเทรดในวันนี้ ก็แปลว่าคุณกำลังสนใจในสิ่งที่หลาย ๆ คนมักมองข้าม หลายคนเชื่อว่า การจะประสบความสำเร็จในการเทรด ต้องมีindicator ลับ ต้องมีสูตรพิเศษ ต้องมีระบบที่ไม่มีใครรู้ แต่ในความเป็นจริง ต่อให้คุณมีกลยุทธ์ดีแค่ไหน ถ้าใจคุณไม่นิ่ง ทุกอย่างก็พังได้ภายในไม่กี่คลิก วันนี้สิ่งที่คุณจะได้จากตอนนี้มีอยู่ สาม อย่างครับ หนึ่ง. คุณจะเข้าใจว่าทำไมจิตวิทยาคือรากฐานของการเทรด สอง. คุณจะได้รู้จักกับกับดักทางความคิดที่ทำให้ระบบดีๆ พังได้ และ สาม. คุณจะได้เทคนิคง่ายๆ ที่ช่วยให้ใจคุณนิ่งขึ้นก่อนจะกดออเดอร์ การเทรดจริง ๆ มีอยู่ สาม เสาหลักครับ หนึ่ง. คือกลยุทธ์ สอง. คือการบริหารความเสี่ยง และ สาม. คือจิตวิทยา หลายคนให้ความสำคัญกับเสาแรก หาระบบใหม่ตลอดเวลา แต่เสาที่พังบ่อยที่สุดจริง ๆ ไม่ใช่กลยุทธ์ ไม่ใช่การคำนวณ อาร์ อาร์ แต่คือจิตใจของเราเอง คุณรู้ว่าจะต้อง CutLoss แต่ไม่กด คุณรู้ว่าสัญญาณยังไม่ครบ แต่กลัวพลาด เลยโดดเข้าไปก่อน คุณรู้ว่าล็อตใหญ่เกินไป แต่ใจอยากเอาคืน คำถามคือ มีกี่ครั้งที่พอร์ตคุณเสียหาย เพราะระบบไม่ดีจริง ๆ กับกี่ครั้งที่พอร์ตคุณเสียหาย เพราะใจคุณไม่ทำตามระบบ ผมเดาว่าส่วนใหญ่เป็นอย่างหลังมากกว่า แล้วทำไมเราถึงรู้ แต่ไม่ทำ เพราะสมองส่วนอารมณ์มันทำงานไวกว่าเหตุผลเสมอ เวลาคุณเจอสถานการณ์จริง ใจมันสั่งก่อนสมองจะคิดทัน คุณอาจตั้งใจว่า วันนี้ถ้าเสียสามไม้จะหยุด แต่พอถึงตอนนั้น เอาเสียงในหัวมันจะบอกว่า เอาอีกสักไม้ก็ได้ เดี๋ยวก็กู้คืนได้ แล้วคุณก็ใส่ไม้ที่ สี่ ที่ ห้า จนหมดพอร์ต นี่ไม่ใช่ความโง่ครับ แต่มันคือธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน อีกอย่างที่เจอบ่อยมากคือการเลือก ระบบไม่ตรงกับจริต บางคนทำงานประจำแต่ไปเล่น scalping ต้องนั่งเฝ้ากราฟทั้งวัน เครียดจนทำงานไม่ได้ บางคนใจร้อน แต่ไปเลือก position trading รอเป็นเดือนๆ สุดท้ายก็ทนไม่ไหว โดดออกก่อนตลอด นี่ไม่ได้แปลว่าระบบไม่ดีครับ แต่มันไม่เข้ากับชีวิตและบุคลิกของคุณเองต่างหาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากอยู่รอด เลือกสไตล์การเทรดที่เข้ากับเวลา ความเสี่ยงที่คุณรับได้ และนิสัยของคุณด้วย ผมอยากชวนคุณมอง equity curve ของตัวเองครับ เส้นพอร์ตที่ขึ้นขึ้นลงลงสะท้อนสภาพจิตใจเราได้ชัดมาก ถ้าเจอจุด peak แล้วดิ่งแรง แปลว่าคุณกำลังมั่นใจเกินไป overtrade ถ้าดิ่งยาวแล้วเด้งขึ้นมานิดเดียว แปลว่าคุณกำลัง RevengeTrade อยากเอาคืน จริง ๆ แล้ว equity curve ก็คือกระจกที่สะท้อนใจเรา ผมแนะนำให้คุณเพิ่มการบันทึกง่ายๆ ลงใน journal ก่อนเทรด ระหว่างเทรด และหลังเทรด ให้คะแนนอารมณ์ของคุณศูนย์ถึงสิบ แล้วดูว่าหลังจากผ่านไป หนึ่ง เดือน คุณจะเห็น pattern ของใจตัวเองชัดมากแค่ไหน แล้วถ้าอยากควบคุมใจให้ดีขึ้น มี สาม วิธีง่ายๆครับ หนึ่ง. Box breathing หายใจเข้า สี่ วินาที กลั้น สี่ วินาที หายใจออก สี่ วินาที พักอีก สี่ วินาที ทำซ้ำ สี่ รอบ คุณจะรู้สึกว่าหัวใจเต้นช้าลง ใจสงบขึ้น สอง. Mental stop loss กำหนดไว้เลยว่าวันนี้ ถ้าเสียเกินกี่เปอร์เซ็นต์ จะหยุดทันที ไม่ใช่แค่ stop loss ของออเดอร์ แต่เป็น stop loss ของใจ สาม. Ritual สิบ วินาที ก่อนกดออเดอร์ ให้ถามตัวเองว่าสัญญาณครบหรือยัง risk reward ถึงไหม ตั้ง stop loss แล้วหรือยัง ถ้าครบค่อยกด ไม่ครบอย่าฝืน ผมมีเคสจริงมาเล่าให้ฟังครับ มีนักเรียนคนหนึ่ง ชอบ FOMO เข้าออกตลอด ไม่ค่อยตั้ง stop loss จริงจัง ผมให้เขาลองปรับ สอง อย่าง คือเปลี่ยนจาก scalping มาเป็น swing trading ให้เข้ากับเวลาทำงาน และใช้ ritual สิบ วินาทีก่อนกดทุกครั้ง ผ่านไป สาม เดือน เขาบอกว่าชีวิตเปลี่ยนเลยจำนวนออเดอร์ลดลง พอร์ตนิ่งขึ้น และที่สำคัญคือเทรดแล้วไม่เครียดเหมือนก่อน ก่อนจบ ผมมีการบ้านเล็กๆ ให้ลองทำครับ เขียนลงสมุดว่า สาม สถานการณ์ที่คุณมักแพ้ใจตัวเอง เช่นเวลากราฟวิ่งแรง เวลาขาดทุนติดกัน หรือเวลาเห็นเพื่อนอวดกำไร แล้วเขียนต่อว่าคุณจะรับมือยังไงในแต่ละสถานการณ์ และสร้าง checklist ส่วนตัวสั้นๆ ห้า ข้อ เช่น สัญญาณครบไหม risk reward ถึงไหม ตั้ง stop loss แล้วหรือยัง อารมณ์ตอนนี้ไม่เกิน สี่ ใน สิบ ใช่ไหม แล้วมีข่าวแรงใกล้เวลาเข้าไหม ถ้าข้อไหนตอบว่า ไม่ อย่าเพิ่งเข้าให้พักก่อน สรุปของวันนี้ครับ ต่อให้คุณมีระบบดีแค่ไหน ถ้าใจไม่มั่นคง ทุกอย่างก็พังได้ แต่ถ้าใจคุณนิ่ง ต่อให้ใช้ระบบธรรมดา คุณก็อยู่รอดได้ในตลาด